สวัสดีครับพี่น้องป้องป่ายสุขสุขคน ตอนนี้บอสกับซ้อมมาถึงงานแล้วนะคะ กำลังเศร้าเสก บอสเขากำลังแต่งหน้า วันมือนี้บ่มีสร้างแต่งเอง เอาตัวรอด ถ้าบอสเราแต่งเองแล้วก็รอให้เราล่ะพี่น้อง รอเข้ม อ่า พยายามว่ากระเป๋า เต้นซอยอยู่ข้างหลัง
ไม่ได้มีซักเต็มบัด ไม่ได้มีซักเต็ม ญาติว่าอยู่ ญาติก็เลยบ่อยากเอาของไปไว้ข้างนอก
บอสแล้วก็แต่งหน้าเองเป็นนะครับ เพราะว่า บอสน่ะคือแต่งหน้าเองมาตลอดเลย เพราะก็ไม่สร้างปีนี้แหละพี่น้อง มาแต่งเองแต่ใด ตลอดระยะเวลาที่อยู่วงหมอลำมา หิวข้าวพี่น้อง ว่าจะกินหมูกระทะอยากสายอยู่แต่ท่านมี
อิหยัง
มีสายกระทะบ่อยู่หั่น
ฮะ
มีสายกระทะหมูหม้อกระทะไฟฟ้าบ่เขามีหรอบ่ บ่มันบ่มีสาย อีหยามไปซอกอยู่มั้ง อย่าซอกเขาเจ้าอยู่กองหนึ่ง
ยุงหลายแมงหลายเดะยามเกี่ยว
ยุ่งน่ะหลายที่สุดเลยนี่ นี่นี่
เอาสี่เหลี่ยมเลย
เรากดดันลูกน้องเลย ผมมาลักของมันไกลเลย
คำมาเร่งใส่เครื่องสำอางอย่างเดียว
มาในครับแต่งหน้าแล้วแล้วไม่ใช่อยากเว้าอยากจาอย่างเดียวบัดนี้ อยากขึ้นเวทีอย่างเดียว
แต่งหน้าเรามีแต่อยากแล่น
เอาก็ว่ามีซ่อน คือเขามาลักเขามันไกลได้มาแล้วชุดหนึ่ง มีสอนเราแต่งงาน มื้อนี้ก็แม่นหม้องเลาสินอน บ่ก็สิพักผ่อนอยู่นี่ล่ะมื้อแลง พักผ่อนอยู่นี่นี่เป็นหม้องกินข้าวเพิ่น อ่าเดี๋ยวให้พี่น้องจบ
คอยคอยจนว่าอยากได้หยังแล้วเดี๋ยวนี้ ผู้ใดมาลักทาย
อ๋อบ่ได้ลากจานนั่นนั่นนั่นอันนั้นซื่อๆอันว่าเบิ่งว่ากินข้าวกินน้ำไปจ้า
นั่น นี่ข่อยข่อยบ่ไหวเลยอยู่นี่ข่อยมีแต่คนมาแกล้งข่อยเห็นบ่ มีแต่ยูทูบเบอร์
อัน
มีแต่ผู้มาถ่ายคลิปข่อยนี่เห็นบ่ข่อยบอกโทรศัพท์กับบ่ได้ห้าข่อยบอกพื้นคนเห็นไหน
เอา ว่า
ขออนุญาตด้วยค่ะขออนุญาตด้วยค่ะ
เอา
เอาไม่หยังคือหมุนมาคักแท้
อย่ามาท่านไหมค่ะ
โอ้โอ้โอ้
เออโอเคโอเคเราข่อยโทรหา
โอ้พี่น้อง มีฝาปิดแล้ว
ขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษด้วยค่ะ
เฮ้ย
มันเป็นคิดฮอดข่อยยังไงบูมันโทรมาหาข่อยซุมื้อซุมื้อ
มันก็เอาเอาเอาคอยแคบเอาแน่
อืมจะเป็นมันยาก
ยากตัว เพิ่นอกหักนี่ผู้สาวเพิ่นแต่งงานมื้อนี้
โอ้
ผู้ใดเอาไอ้บิวอ่ะไอ้บิวแต่งงานมานี่
นี่ดี รู้ว่าช่วงไหนเนี่ย
โอ้ย
ฮะ นี่ว่าเจ้าสิเป็นน้องไผ่ข่อย
โอ้ยอาดมาเขาจะมาถออาด
โอ้ยอย่าว่าเถอะ
ฉันกระโสดไหม
เจ้าสิเป็นน้องไผ่ข่อยติ
เอาโสดกันสิจังไดเขาบ่เอาเธอ
เอาเธอรู้ได้จังได
เอา
บ่ได้เจ้าก็บ่ว่างแล้ว เจ้าบ่ได้แล้ว
เออ
เอาก็บ่ได้ว่าสิเอาเด้อล่ะบ่ได้ว่าสิเอาแต่ว่าคันมันเอาญาติอีหลีก็สิอิจฉาญาติ
เออ เออ
อาดกับอาดสิมาเซิงกันจังได๋มันเป็นบ้าติ
มันสิเป็นหยังมันบ่
มัน ผิดศีล
มันบ่เห็นจะผิดตรงไหนเลย
เธอก็อยู่ในศีลกินในถ้ำอยู่อาด
อิหยังก็
เธอก็สิบ่อยากให้ฉันมีในตีก็สิให้ฉันเผาของเจ้าของถิ่มไปซื่อๆนี่บ่
บ่บ่ โอ๊ย
เป็นเพิ่นมาขอเลขติ
มันมาขอเลข
เอามันเป็นจังไดก็ว่า
แทนที่สิช่วงให้เฮา
อยากได้คันบอก
เอาคันเพิ่นมักก็สิบ่เป็นจะเอาอยู่ติ
พี่ช่วยด้วย
เขารู้
ไม่เอาหน่อยแท้
เสียงสองไหม
คันเพิ่นมักเฮาก็ต้องเอาแล้วเนาะ
อันเพิ่นฟ้าวแต่งตัวไปถ่ายรูปกับอันนั้น
ครับ
เขาจะมาขอถ่ายรูปของเรา
เอ้า พี่อาร์ตตัวนี้
เอา
นึกว่าใคร
อ่านอ่านมีคนอยากเว้านำ
สวัสดีครับ คุณอาร์ตสุดหล่อสวัสดีครับไอ้โอ้สวัสดีครับไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ป้ารอว่าเกาหลายแท้สมือนี่แหม่
โอ้ยเขาเขาบอกน้ำเจ้าบ่มึง
ไปยกออกไม้ไผ่พันข้อเนี่ย
เขาเขาสิเว่าน้ำผมบ่เนี่ย
เออเขาสิบอกน้ำเจ้าบ่มึงเนี่ย
ไอไอแล้ว
เอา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 จำจำได้บ่เนี่ย
ก็เป็นบ้าเตียบเพื่อนสองมัน
พี่อาร์ต
เป็นม่าน
เจ้าอยู่ไสมานี่อยู่ไส
โอ้ยอย่าว่าเถอะ